สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับศูนย์รถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับ ที่กระดองสามครับสต็อกรถของทางสกัดใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทยนะครับหกสิบแปดนะครับแยกหนึ่งมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่ที่สุดของตัวย่านมีนบุรีนะครับวันนี้ด้านหน้านะครับผมพานะครับมารีวิวครับรถเข้าใหม่ครับเป็นรถกระบะแคปยกสูงครับเกียร์ออโต้นะครับตัวรองท็อปคันนี้นะครับไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะครับมาพร้อมกับราคาคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทครับ กับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ E Plus คันนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูงครับตัวเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะครับมาพร้อมคอนะครับพร้อมงานสีบรอนซ์เงินครับราคาใหม่ครับป้ายแดงครับคันนี้อยู่ที่ แปดแสน บาทนะครับอายุตอนนี้ครับหายไป หก ปีครับถือว่าหายไปมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไฟด้านหน้ารุ่นของตัวนะครับ E Plus ของตัวรองท็อปคันนี้นะครับมาพร้อมงานไฟด้านหน้าครับเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับของตัวหลอดลูกแก้ว แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับจะมีงาน daytime นะครับของตัวงาน แอล อี ดี ครับบ้านบนของตัวงานโคมนะครับเป็นงาน แอล อี ดี หลอดเรียงนะครับด้านหน้าครับตัดด้วยงานโครเมียมด้านในเป็นงานสี gloss black พร้อมโลโก้ของตัว Toyota งานโครเมียมตัวใหญ่นะครับไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับเลขทะเบียนนะครับสองเท่าเท่าครับพอสำเภาสองสองเก้าเจ็ดครับเลขทะเบียนสวยๆคันนี้ไปเลยนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆที่ยังไม่ทำการผัดสภาพนะครับผมทำการมารีวิวให้เห็นรายละเอียดของตัว detail ครับด้านนอกครับด้านในนะครับคันนี้ครับไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น เท่านั้นนะครับในส่วนตรงๆนะครับงานฝากระโปรงด้านหน้าครับให้ดูผิวพรรณครับสภาพงานฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมสวยนะครับไม่มีรอยบุบนะครับเหลือรอยลักยิ้มสามเหลี่ยม curve ของตรงงานฝากระโปรงทั้งสองฝั่งนะครับสภาพเดิมนะครับรายละเอียดของตรงงานด้านข้างผิวพรรณด้านข้างสภาพเดิมนะครับล้อแม็กที่ให้มาเป็นงานล้อแม็กอลลอยครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับสภาพเดิมสวยเลยจากโรงงานนะครับด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับ ยางปัจจุบันครับที่ใส่อยู่นะครับจะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ของตัว Bridgestone และทั้ง สี่ เส้นนะครับสภาพหน้ายางครับสวยเดิมนะครับไม่มีรอยแตกครับหรือรอยร้าวซีรีส์ยางครับหน้ากว้าง สองหกห้า ความหนา หกสิบห้า นะครับเป็นยาง อาร์ สิบเจ็ด นะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับให้ดูงานช่วงล่างครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับเป็นปกติของการใช้งานของตัวรถกระบะอยู่แล้วครับแต่ให้ดูสภาพช่วงด้านในนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับ คราบสนิมนะครับหรือการแปลงของตัวงานโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักนะครับหรือรอยร้าวนะครับงานใช้ไปด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้นะครับแปะของตัว Hilux ด้านข้างงานโครเมียมให้สองฝั่งแล้วนะครับกระจกด้านหน้านะครับแท้เดิมจาก Toyota นะครับเป็น acoustic glass ซับเสียงสองชั้นเรียบร้อยนะครับเป็นกระจกครับสองชั้นซับเสียงให้เรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าด้านบนเป็นกรอบงานโครเมียมนะครับมีงาน finish ด้วยตัวให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งงานกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องทำการติดตั้งเพิ่มนะครับการลอยมือนะครับงานโครเมียมมีให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาไล่เรียงให้ดูงานครับด้านข้างนะครับกระจกแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้านะครับเป็น acoustic glass นะครับสองชั้นซับเสียงเรียบร้อยนะครับภายในของเจ้าตัวรุ่น E Plus นะครับเขาจะได้เป็นงานเบาะผ้านะครับซึ่งซึ่งใส่ ส่วนตัวครับภายในนะครับคันนี้ครับสภาพเบาะเดิมสวยนะครับ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กครับปลอดภัยด้านหน้ามีมาให้ สาม จุดแล้วนะครับคันนี้นะครับล่าสุดมีการเข้าตรวจสอบเช็คครับเมื่อตอน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หนึ่งรอบนะครับสิ่งที่ได้มาของตัวรุ่น E Plus ตัวรองท็อปนะครับหน้าจอทัชสกรีนคันนี้นะครับมีกล้องมองหลังเรียบร้อยเล่นแผ่นของตัว ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็นหก สปีดนะครับระบบ Eco Mode การขับขี่ประหยัดพลังงานมีให้หรือต้องการเร่งกำลังเครื่องยนต์ของตัว Power Mode มีให้นะครับเดี๋ยวผมต้องการแกะให้ดูนะครับลายของตัวโครงสร้างครับของตัวรถมือสองครับถ้าลูกค้าท่านใดดูรถมือสองไม่เป็นนะครับหนึ่งใจหลักของการดูรถมือสองครับหนึ่งนะครับรอยโครงสร้างหลักๆเลยนะครับผมทำการแกะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้านะครับรับชมเองที่ทางบริษัทยนต์นะครับ รอยซอฟต์เป็นอาร์คครับด้านบนนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับตัดต่อหรือการเคาะงานนะครับหรือคราบสนิมของตรงงานโครงสร้างนะครับงานเสา A นะครับไม่มีรอยของการแกะหรือการถอดของตรงงานของน็อตนะครับด้านงานแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไล่มาให้ดูงานแคปนะครับด้านหลังนะครับหัวน็อตนะครับ สภาพเดิมนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นที่เข้ามาของการใช้งานรถกระบะเล็กๆน้อยๆนะครับจุดทำการทำความสะอาดนะครับทำสปาเก็บรายตัวงานให้นะครับด้านหลังสภาพเบาะครับเป็นงานเบาะหนังนะครับเดี๋ยวผมต้องการนะครับเก็บรายตัวงานหุ้มเบาะหนังให้ใหม่นะครับ บริษัทเรานะครับเพชรยนต์นะครับรับประกันโครงสร้างครับไม่มีการพลิกคว่ำครับจมน้ำหรือชนหนักแน่นอนนะครับเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับจากทางบริษัท Inspection นะครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการครับลูกค้าสบายใจได้นะครับเชื่อใจได้ซีโซนกระทางครับเป็นเพชรยนต์นะครับต่อมาไล่ให้ดูนะครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับวัสดุด้านข้างพลาสติกขึ้นรูปนะครับสภาพเดิมไม่มีรอยถลอกนะครับด้ามจับงานโครเมียมเซนทรัลล็อกมีให้กระจกเลื่อนลงไฟฟ้านะครับแผงประตูเขาจะมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมกับงานลำโพงเรียบร้อยนะครับผมไล่ให้ดูนะครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับตะเข็บด้านข้างนะครับนี่คือตะเข็บซิลิโคนแท้เดิมนะครับหนึ่งวิธีหลักของการดูตะเข็บซิลิโคนแท้เดิมนะครับว่าจากโรงงานไหมครับหนึ่งต้องไม่แข็งเกินไปนะครับหรือนิ่มเกินไปนะครับต้องทำการจิกเข้าเห็นรอยเล็บนะครับนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมๆนะครับจากโรงงานรอยซอฟต์เป็นอาร์คตามแผงประตูนะครับสภาพเดิมลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับต่อมานะครับไล่เรียงให้ดูนะครับงานผิวพรรณนะครับด้านหลังนะครับของตรงงานหลังกระบะนะครับอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆอยู่ทำการขัดเก็บที่รอยของตรงงานนะครับแต่สติ๊กเกอร์ของตัวปีเนอร์ทั้งสองฝั่งยังอยู่สภาพเดิมนะครับในส่วนตรงงานด้านหลังนะครับจะได้เป็นงานเบรกดัมนะครับด้านหน้าจะเป็นงานเบรกดิสนะครับยางครับผมเช็คให้ละเอียดแล้วเป็นยางปีสองนะครับของตัว Bridgestone ครับทั้งสี่เส้นนะครับแต่ทุกค้ามาดูสภาพหน้ายางครับรู้สึกว่าสภาพหน้ายางนะครับสึกนะครับหรือว่าดอกยางนะครับคันนี้นะครับตื้นเกินไปผมทำการเปลี่ยนยางปีใหม่ครับให้ทั้งสี่เส้น ให้ดูรอยแค่สีโครงสร้างครับด้านในนะครับไม่มีนะครับคราบสนิมนะครับนี่คือคราบสภาพแรกเข้าที่ยังไม่ทำการเก็บสภาพนะครับผมทำการไล่ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับว่าสภาพของตัวงานด้านท้ายยังสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับชนด้านท้ายหรือรอยบุบของการเคาะงานของตัวงานด้านท้ายไฟท้ายแท้เดิมนะครับ ในส่วนตรงงานรุ่นของตัว E Plus ครับคันนี้ครับมาพร้อมกับงานกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยไฟเบรกที่สามด้านท้ายของตัวงานหลังกระบะครับกันชนด้านท้ายตัดด้วยงานโครเมียมนะครับช่วงล่างนะครับล้ออะไหล่ครับสภาพแหนกแบบเดิมโช้คเดิมนะครับ โลโก้แบชของตัวนะครับ Hilux งานโครเมียมของตัวรุ่น E Plus นะครับมีให้นะครับคันนี้ลูกค้านะครับท่านเก่าติดตั้งงานนะครับผ้าใบนะครับปิดงานของตัวด้านท้ายนะครับไว้ใช้บรรทุกงานของครับด้านหลังแต่ลูกค้าต้องการทำการครับ ถอดออกผมต้องการถอดออกให้นะครับแต่ให้ดูสภาพของตรงงานด้านท้ายนะครับของตัวนะครับผิวพรรณนะครับด้านท้ายของตรงงานแม็กไนเนอร์นะครับ ให้ดูนะครับคันนี้ถือว่าลูกค้าท่านเก่าดูแลรักษาอย่างดีนะครับในส่วนของนะครับด้านท้ายของตรงงานแม็กไนเนอร์นะครับผมทำการแกะให้ดูนะครับ แม็กไนเนอร์นะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับของการใช้งานหรือการบรรทุกของหนักๆนะครับดูจากด้านท้ายอาจจะมีการเก็บของเล็กๆน้อยๆครับที่เป็น วัตถุนะครับที่ไม่ได้ ต้องการตากแดดตากฝนนะครับแต่ให้ดูสภาพด้านท้าย ซี แอล นะครับฝั่งซ้ายสภาพเดิมหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับของตัวงานของน็อตด้านท้ายนะครับของตัวนะครับท้ายกระบะนะครับไม่มีนะครับ คดไม่มีงอนะครับหรือการตัดต่อของตัวงานโครงสร้างครับ ซี อาร์ ฝั่งขวาสภาพเดิมนะครับ ไล่เรียงมานะครับให้ดูนะครับฝั่งขวานะครับสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบอาจจะมีริ้วรอยนะครับบุบเล็กๆน้อยๆนะครับด้านข้างนะครับเป็นการใช้งานของตัวรถกระบะนะครับเดี๋ยวคุณต้องการเคาะงานแล้วเก็บรายของตัวงานนะครับแต่ว่านะครับวัสดุของตัวงาน body นะครับสภาพบางๆนะครับเดิมๆใช้ในทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับต่อมาไล่ให้ดูงานด้านหน้าครับของตัวงานแม็กนะครับสภาพแม็กเดิมนะครับไม่มีรอยฟุตบาทนะครับโช้คด้านในแห้งเดิมนะครับซุ้มล้อ นะครับสภาพเดิมสวยนะครับในส่วนของตัวงานครับด้านในนะครับแผงประตูบานคนที่ขับนะครับ ไล่เรียงให้ดูโครงสร้างครับงานเสา A นะครับด้านหน้าฝั่งขวานะครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับถือว่าเป็นรถกระบะแคปครับยกสูงนะครับตัวรองท็อปที่น่าใช้งานนะครับได้ฟังก์ชันครบนะครับคันนี้ มาพร้อมกับราคาคันนี้ครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทกับราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นนะครับ เก้าพัน กับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus ครับ Prerunner นะครับ Smart Cab ตัวยกสูงครับตัวปี สองพันสิบเก้า คันนี้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถโทรหาผมได้นะครับเซอร์เมงครับที่เบอร์ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามนะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักก็สอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขการทางไฟแนนซ์นะครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับต้องแจ้งก่อนครับกระบะแคปครับอัตราดอกเบี้ยของเราครับเป็นเกรดเรื่อยๆใหญ่ครับลูกค้าที่เครดิตรับไปเลยดอกเบี้ยตอนนี้ครับสี่ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดหกเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดเจ็ดปีนะครับแปดสิบสี่งวดคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทนะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารครับไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นครับเอกสารที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการจัดส่งรถไฟให้ตามที่อยู่ลูกค้านะครับต่อมาครับให้ดูด้านหน้าครับอาจจะมีนะครับริ้วรอยนะครับด้านหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวทำการขัดเก็บริ้วรอยของตรงงานครับกันชนชุดหน้าให้นะครับอาจจะมีรอยสะเก็ดของตรงงานด้านหน้าที่อาจจะมีเศษหินนะครับหรือการสีถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าผิวพรรณ body นะครับด้านหน้าสภาพเดิมเดี๋ยวผมต้องการเก็บงานละเอียดของตรงงานสีด้านหน้าให้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนตรงงานด้านในนะครับ ถือว่าสภาพภายในคันนี้นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ให้ดูครับเบาะนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หรือรอยย่นนี่คือสภาพแรกเข้านะครับ ปีกเบาะนะครับคันนี้ถือว่าลูกค้าท่านเก่าดูแลรักษาอย่างดีนะครับ งานเบาะปรับเป็นนวดหกทิศทางนะครับ งานแคปนะครับด้านฝั่งของขวานะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ วัสดุของตัวงานแคปด้านข้างสภาพเดิมสวยเลยนะครับรอยสภาพเป็นอาร์คนะครับของตัวงานนะครับ ฝั่งบุคคลที่ขับนะครับบิวรอยไม่มีการตัดต่อหรือการเคาะงานนะครับ สภาพของตัวงานภายในของตัวพวงมาลัยสภาพสวยเดิมนะครับ ในส่วนของนะครับด้านในเดี๋ยวผมทำการให้ดูนะครับพวงมาลัยนะครับ สามารถทำการปรับพับขึ้นได้นะครับสี่ทิศทางนะครับวันนี้ดึงขึ้นดึงลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ไม่มีฝืดนะครับวันนี้ระบบไฟหน้าเป็นงานออโต้เรียบร้อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนหน่วงเวลาปกตินะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการสตาร์ทให้ดูนะครับเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับนี่คือสภาพรอบเครื่องที่นิ่งปกติเลย ถือว่าเครื่องยนต์ยังแน่นอยู่ปกติ หน้าจอเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ เฉียดรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ หก ปีใช้งานประมาณ สองหมื่น กิโลต่อปี ถือว่าปกติของการใช้งานต่อปีนะครับ คันนี้ไม่ได้เยอะมากเกินไปเลยนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำทั้งสองฝั่งมีให้แล้วนะครับ ทั้งด้านขวาและก็งานด้านซ้ายนะครับ ฝากระโปรงครับ เปิดจากทางด้านขวานะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ แต่ให้ดูงานคันเร่งนะครับ คันคันเบรกนะครับ ไม่มีนะครับคราบสนิมนะครับ หรือเรื่องของการจมน้ำนะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ คอนโซลด้านหน้าของเจ้าตัวครับรีโวเขาจะตัดด้วยงานครับสีบรอนซ์เงินนะครับ หน้าจอทัชสกรีนคันนี้ครับขนาด เจ็ด นิ้ว ลองเล่นของตัวเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธและมีระบบของตัวกล้องมองหลังนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบแอร์เป็นงาน manual ปรับได้ สี่ speed นะครับ Powerlet มีให้ใช้งานนะครับ สอง พอร์ต แล้วก็มี ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ครับให้ หนึ่ง พอร์ตนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ ช่องตรงกลางมีให้ สอง ช่องจับคู่นะครับ มาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น หก speed ของตัว Sequential นะครับ ระบบ shift lock การเลื่อน โหมดเกียร์ว่างครับมีให้หรือสามารถทำการครับเล่นนะครับในส่วนตรงงานระบบสปอร์ตของตัวงาน manual นะครับมีให้ระบบ Eco Mode ประหยัดพลังงานเครื่องยนต์หรือต้องการเล่นเครื่องยนต์ของตัว Power Mode นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวงานครับเบรกมือนะครับเป็นงานนะครับเป็นนวดนะครับ วัสดุตรงที่ประแขนนะครับคันนี้เป็นงานผ้าหุ้มนะครับกำมะหยี่นะครับด้านในอยู่บล็อกกว้างๆคอนโซลด้านหน้าของเจ้ารีโวก็จะมีช่องใส่ของพร้อมระบบของตัว cool box ให้อีกช่องนะครับเกจชักนะครับ สภาพเดิมนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองหลังตัดแสงนะครับ manual ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลตรงกลางนะครับ มีให้ สอง จุดแล้วนะครับ แล้วก็แผงบังแดดนะครับด้านข้าง มีกระจกให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งบุคคลขับนะครับนี้มีช่องใส่การ์ดได้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหานะครับรถกระบะแคปยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวรองท็อปนะครับไว้ใช้งานคันนี้นะครับ มาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทกับราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นนะครับ เก้าพัน นะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์เมงครับที่เบอร์ศูนย์สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์เข้ามาก่อนครับทักเข้ามาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถครับหรือแข่งกับทางไฟแนนซ์ครับคันนี้ครับสวยเดิมนะครับน่าใช้รถมือเดียวนะครับคันนี้เลขไมล์ไม่ได้เยอะมากเกินไปนะครับสภาพสวยเดิมนะครับเดี๋ยวผมพานะครับมาชมและดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนั้นด้วยกันครับ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าครับคันนี้ครับคันนี้ครับมาพร้อมเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับขนาดเครื่องครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ให้มานะครับพร้อมกับแรงบิดครับสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรครับสภาพเครื่องยนต์นี้คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆครับที่จะมาทำการปรับสภาพหรือเก็บรายตรงงานนะครับให้ดูงานนะครับ รอบเครื่องนะครับสภาพเดิมนะครับฝาครอบเครื่องไม่มีรอยถลอกนะครับหรือการถอดของตรงการดัดแปลงของตรงงานเครื่องยนต์นะครับของตรงงานด้านล่างนะครับสภาพหัวน็อตนะครับมาร์คสีแต้มสีนะครับตอนเราเข้าต่อสภาพเดิมไม่มีรอยซึมรั่วนะครับของตัวน้ำมันเครื่องนะครับรายละเอียดให้ดูนะครับปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตรงงานด้านหน้านะครับมีด้วยกันสามจุดนะครับหนึ่งโครงสร้างงานแก้ฝั่งซ้ายนะครับผมทำการให้รีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยของการเกะหรือการขยับของตรงงานหัวน็อตนะครับซอกด้านในนะครับสภาพเดิมถ้ามีการแกะหรือการถอดผมหลอกเลย confirm ครับผมบอกตรงๆนะครับคันนี้สภาพเดิมไม่มีการแกะหรือการถอดงานฝากระโปรงนะครับไล่เรียงมาให้ดูงานสติ๊กเกอร์นะครับมกครับอยู่ครบ nameplate เดิมโตโยต้าครับแก้มงานฝั่งซ้ายรูเจาะกลมเดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอไม่มีคราบสนิมหรือการชนโครงสร้างของตรงงานด้านหน้านะครับขาด้านหน้านะครับสภาพเดิมตรงเดิมนะครับให้ดูงานฝั่งขวานะครับให้ดูริ้วรอยนะครับงานหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ scuff plate เดิมนะครับโตโยต้านะครับ งานฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมบางๆเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะครับอยู่ครบล้อซอฟต์เป็นอาร์ครับเรียงตัวนะครับเดิมนะครับส่วนความร้อนนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับเดี๋ยวก็สมอบนะครับผมทำการเก็บรายตรงงานครับด้านนอกครับเก็บริ้วรอยงานสีเคาะงานนะครับแล้วก็ทำการครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหลวล้างเครื่องตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามีครับ warranty หลังขายดูแลลูกค้าครับหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนสามสิบวันเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหาครับเราดูแล service ให้ลูกค้าครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเดี๋ยวเรามองหารถกระบะแคปครับยกสูงนะครับตัวเกียร์ออโต้ตัวรองท็อปคันนี้ครับน่าใช้งานมากๆนะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนตกผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทกับราคาเพียงแค่ สี่แสนนะครับ ห้าหมื่นนะครับ เก้าพัน กับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner นะครับคันนี้เป็นตัวแคปยกสูงปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ รถมือเดียวสภาพเดิมสวยนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซเมงครับที่เบอร์ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสามครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์นะครับทักมาสอบถามนะครับไลน์ของตัวรถครับหรือการขายกระทางไฟแนนซ์ครับกระทางผมก่อนได้เลยนะครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อกำลังใจให้ทางครับช่องผมเลยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับกับทางช่องสวนรถเข้าใหม่ครับกับทางเม้งเพชรยนต์ครับเพื่อจะไม่พลาดอัปเดตโชว์ด้วยสวยคันถัดไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ